เจ้าของหัวใจแม่เจือจันทร์เชียงใหม่
ดัง
คุณทัศน์ มากมาเฮาบ่เลี้ยงแม่เลี้ยงกู คน
พรวงโสมัก นายมอนมีนี่เนอเจ้าร่วมกัน
เชียงใหม่สุขสวยสี มีอีไหลสาวมีสาวะอาขาลุย ใจมาช่วยกันรักษาเพลงซอ
เพลงท้อเก่า เพื่อรักษาไว้ เป็นเจือเหลืองลูกหลานไทยเยาวชน ตาม ป่า ได้
เจ้าเจือจันทร์เข้ามาเจ้า
ได้ คนอยู่เชียงใหม่หุจักเลย
เจ้าเจือจันทร์ตั้ง เปิ้นว่างาพี่น้องตีมา ร่วมงานพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตึงนะ
มันยังจะจูนปอ ออกหาวันนี้จะจก แอกจ้างซอจ้างจ้อยคนละร้อยละปัง
และคุณวัน วิภาเพชรวงสาวมันเป็นนายกสมาคม คำดาราผู้ประสานงานมากาดบัวขัวหอม การที่ที่ตีจวนหันดำมาหันแดง
โอ้ งานนี้ห้ามตีครับ
ตีกำอู้กำจ่าเจ้าเพื่อเพื่อกำ
อ๋อ
จริง และนั้น
เพราะเฮาตุงนะก็สัตว์และพุทธศาสนา มีองค์นะประมุขกษัตริย์พระราชาและยังมีศาสนา มีพระพุทธเจ้าขนบธรรมเนียม ขนบปะองซึมมาช่วยกันก่อน จริง ละน้อง
ตึงลานเฮือไปถึงกับเจ้าน้องเจ้าปี มีการกับมีงานวันนี้ช่วยกันหานุง บำรุง
ครับน้ำเก่าไหลไปน้ำใหม่ก็ไหลมานะครับเนาะ
เจ้า จุมบ้านบ่มีวัดบ่มีที่ทำบุญวัดบ่มีทุนต้องอาศัย ฟ้าเสียงปี
ส่งเสริม
พร้อมกันนั้นและก็เจ้าเจือจันเป็นประธานของง วที่นี่ใหม่ นายนูนตึงบอกว่าท่านรุ่งอรุณท่านวรวิทย์ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ท่านคณะกรรมการที่ได้รับเกียรติมาเป็นผู้ตัดสินและร่วมตัดสินได้นั่นก็คือรางวัลขวัญใจประชาชนนะ That we will have about seven the fiddle on, but all of the people who are sitting in front of here will be able to give the score for the team that will
ขอต้อนรับใจนะเจ้าเฮาคนเมืองอู้กำเมืองของเฮานะเจ้าหนึ่งในนั้นก็คืองานดนตรี งานดนตรีจะม่วนได้ต้องมีการขับร้องโดยนะเจ้านั่นก็คือการขับซอนั่นเอง วันนี้ทั้งหมดเจ็ดทีมจากการคัดเลือกคัดกรองมาอย่างดีนะเจ้าเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ชื่นชอบชื่นชม และก็มีความสุขกันตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเจ้า
ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านกงสุล นายก ท่าน แขกผู้มีเกียรติ และผู้ข้าเจ้าเจือจันทร์ ณ เชียงใหม่ ได้รับมอบหมาย
พื้นบ้านล้านนาไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก คม เล็งเห็นความสำคัญของการบ้าน เพื่อเยาวชนได้สืบสานสืบทอด เพื่อคงอยู่คู่ฟ้าชาวล้านนาตลอดไป โดยรอบคัดเลือกได้จัดขึ้น ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีม ได้คัดเลือกโดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ เจ็ด ทีม ที่ล้านนาไทยมาประดับล้านนา ของเฮาอีก ทุกราย ซึ่งทางคณะกรรมการจะจัดหนังสือขอบคุณเป็นทางการอีกอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะคุณกุจพรเวโรจน์ได้สนับสนุนจัดงานในครั้งนี้เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท การจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ กล่าวเปิดงานการประกวดซอพื้นบ้านล้านนาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบขอบคุณเจ้า
วรัญญา นะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารภาคนะครับแพทย์วรนะครับ เจ้านายฝ่ายเหนือนะครับ วันนี้มากันนัก เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ สำคัญที่สุด นะครับ นะครับ ถือว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็นอย่างที่แสดงให้เห็นว่า พี่น้องคนเชียงใหม่ พี่น้องคนล้านนาเนี่ยนะครับ มีการสื่อสาร นะครับ มีการแซวในอดีตในปัจจุบันมาอู้มาเอ่ยกันนะครับ ผ่านซอเนี่ยซึ่งผมถือว่า สมัยผมน้อยๆนะครับ ผมได้ตัวป้อไปงานวัดงาน เห็นความสวยงามนะครับ เห็นความตื่นตาตื่นใจ และผมเป็นสิ่งที่ทำได้อย่างไรอะครับนะครับ เป็นร้อยเรื่องราวที่สามารถที่จะบอกในอดีตปัจจุบันและก็ในอนาคตได้นะครับ ในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องขอบคุณสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีล้านนาไทยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เวทีเพื่อพี่น้องคนรุ่นหลังโดยเฉพาะเชียงใหม่เป็นเอกลักษณ์ไปซึมซับแล้วก็เข้าไปต่อยอดเข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็รับไม้ต่อจากพ่อครูแม่ครูรุ่นต่อ
เอาละครับในโอกาสนี้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นที่ ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สองหนึ่ง
สอง หนึ่ง ว้า จุดเริ่มต้นเริ่มขึ้นขึ้นแล้วนะคะ และต่อจากนี้ไปจ้างซอจะโด่งดังเสียเจ้า
แม่นครับผมเราจะนำศิลปวัฒนธรรมของล้านนาไทยเฮานะครับคือโด่งดังไปไกลอย่างต่อเนื่องขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งต่อยนะครับ
แม่ เจ้า เนี่ยเป็นท้องว่าดังเป็นพลุอ่ะ
แม่นครับผมครับ
เออ เจ้าขอบคุณเจ้านั่งนะเจ้าสำหรับในช่วงนี้ลำดับเจ้า
โอ้สวยสดงดงามมาก
ต่อไปคณะต่อไปนะเจ้า คณะต่อไปลำดับที่สี่นะเจ้า
ๆครับ
ลำดับที่สี่คือคณะเกตถวาเจ้า คณะเกตถวาเป้าล้านนาเจ้า โอ้นี่ให้จะมาจาก
สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยนะครับที่ได้เปิดเวทีให้เยาวชน
เป็นจ้างซอ เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน เป็นทั้ง
คนเชียงใหม่
สจ
นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้นะครับแล้วก็
แล้วก็ เป็นด็อกเตอร์
รับสืบทอด
ณเวลานี้นะครับคนแรกของจ้างซอ
จากซอนะครับซึ่งถือว่าเป็น
และท่านผู้นี้เป็นจิตวิญญาณของวงนกแล
นวัตกรรมเป็นประเพณี ซึ่งสืบต่อกันมายาวนานมาก
วงนกแลพ้องว่าสมัยนั้นถ้า
นะครับรุ่นสู่รุ่นของในจังหวัดเชียงใหม่
ท่านผู้นี้บอกไปในวงวงนกแลรู้สึกว่าจะหงอยเหงา
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทีให้เยาวชน นะครับได้มี
ตรงที่วงนกแลสมัยนั้นจะเป็นที่
เวทีในการประกวดซอพื้นบ้าน
ท่านเป็นร่มโพร่มไทรของวงนกแลที่โด่งดังมา
นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเชียงใหม่
และก็เป็นจิตวิญญาณของวงนกแล
นะครับที่เราจะแสดงถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรม
ท่านด็อกเตอร์ประพันธ์แก้วเก๋ครับ
ประเพณีที่ดีงาม
หรือลุงใจครับ
เป็นการพูดออกมาในท่วงทำนอง
ลุงใจนะครับ
นะครับในเรื่องของการร้อยเรื่องราวต่างๆนะครับในอดีตปัจจุบันนะครับมีการพูดถึงวัฒนธรรมประเพณีนะครับพูดถึงบุคคล
แถมท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นศิลปิน จ้างซอ ฝึกซอมาตั้งแต่เมื่ออยู่ ป สี่ นะครับ และเป็นจ้างซอยืนยงคงกระพันมาตลอด
ที่เราเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญพูดถึงสถานที่
จนมีรางวัลได้รับรางวัลเพชรราชภัฏ
นั่นหมายถึงว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ
ได้รับรางวัลภูมิเพชรราชภัฏจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ในเรื่องของพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัดวารามต่างๆนะครับ
และได้รับรางวัลภูมิแผ่นดินล้านนาภูมิแผ่นดินถิ่นล้านนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อันนี้จะสื่อ สื่อสารออกมานะครับเป็นการ
แม่ครูเอื้องคำคำสันทรายครับ
ซอใน พื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ
มีโอกาสในจออยู่ครับ
ที่ทางสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยเชียงใหม่
ท่านต่อไปครับ
ที่ได้เปิดเวทีตรงนี้ขึ้นมาซึ่ง
ท่านเป็นนักวิชาการทางวรรณกรรม
จัดทุกปีและจังหวัดเชียงใหม่
ล้านนาเป็นทีตกวีเป็นนักวรรณศิลป์เป็นจ้างซอเป็นพ่ออาจารย์เป็นพ่ออาจารย์
มีความพร้อมที่จะสนับสนุน ให้ลูกหลานเราได้ซึมซับประเพณีที่ดีงามในวันนี้ครับ ยี่เป็งหรือประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีที่เราจัดมาโดยตลอด
ท่านต่อไปนี้
แล้วก็เป็นประเพณีถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเหมือนกัน
สรรพคุณท่าน คง อาจารย์ภัทรพงศ์คง
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นประเพณีที่
บอกแนะนำครับแนะนำบอกแพ้
มีความเชื่อนะครับในเรื่องของการออกมา
ครูแอดธรรมนัสอภิชนาพงศ์ครับ
พี่น้องประชาชนนะครับมา
มาแนะนำครับ
บูชานะครับพระแม่คงคาบูชาน้ำปิง
มาแนะนำนะครับ นักลำไป
ซึ่งถือว่าเป็นสายเลือดของคนเชียงใหม่
และก็ผู้ที่
นะครับ เพราะว่าเราอ่ะเชียงใหม่เราก็ประกอบอาชีพการเกษตร
จับเวลาในวันนี้นะครับ เป็นจ้าง
พี่น้องประชาชนก็จะอยู่ติดน้ำปิงกันตั้งแต่ในอดีตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขมวดประเพณีวัฒนธรรม ทั้งในเรื่องของการซอ แล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงให้เข้าด้วยกันนะครับ เป็น เป็นสถานการณ์ที่จะต้องสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาซึมซับนะครับ ประเพณีที่ดีงามของเรานะครับ
ซอ เป๋นตึงป้อหลวง เป๋นตึงป้อหนาน เป๋นตึงด็อกเตอร์ เป๋นตึงจ้างซอ เป๋นตึงนักร้อง
วันที่ ประกาศ ครั้งที่ชิงชนะเลิศนะเจ้า ที่ผ่านมาเฮามีรอบคัดเลือกไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน
ครับ กราบเรียนท่าน
ทั้งหมดมี
ประธานที่เคารพนะครับ
วันนี้เหลือเจ็ดทีม
คณะกรรมการ
แล้วก็วันนี้
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ซอวันนี้
วันนี้
เป็นประเพณีของบ้านเฮา ของล้านนาของเฮานะคะ
ที่เปิ้นได้ส่งเสริม
เช่น ประเพณีลอยกระทง
ศิลปวัฒนธรรมในด้าน
ประเพณี
ซอพื้นบ้าน
เตียวขึ้นดอย
นะครับ ซึ่ง
ตานก๋วยสลาก
ซอนั้นเฮาเกิดมาเฮาก็ได้ยินแล้วนะครับ
เมืองตวยนะเจ้า
สืบทอด
แล้วก็มี
พระพุทธศาสนา
ตานข้าวใหม่ค่ะ
ที่ดำรงคงอยู่
เจ็ดประเพณีนะคะ
เช่น ซอศีลห้า ศีลแปด
อาจจะลืมไป
ศีลสิบ
อย่าง
อบายมุขหก
ค่ะ ครบแล้วนะเจ้าเนาะ
ก๋านคบนักเลงหญิง
คือดีใจ๋ตี้ละอ่อน หลังจากตี้เฮาผ่านรอบคัดเลือกมานะเจ้า ละอ่อนจะมีความเห็นใน
ส่วนหนึ่ง
ในติ๊กต็อกหรือว่าอะหยังเนี่ย มีออกมาเยอะมากเลย ภูมิใจมากนะคะ
ลึกๆ แล้วจ้างซอ
วันนี้ละอ่อนคือเตรียมตั๋วมาอย่างดี ก็จะทุกคนทุกท่านได้ฟังประเพณีต่างๆ
เป็นสิ่งที่ดีๆ
ของล้านนาของเฮา
เมื่อก่อนตอนอายุประมาณ
ในวันนี้
ซาว ปี๋นี่ ผมเคยได้ยินดีเจนักจัดรายการว่า
รองผู้ว่าค่ะ ที่มาเป็น
คนหลวงฟังข่าว คนเหง้าฟังซอไหม
คณะกรรมการ
ผมว่ามันก็เหง้าไปเชิงนะ ผมพยายามเฮียนมาจนได้
ช่วยกัน มีงานวันนี้เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย ก็ประสบผลสำเร็จ คิดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ นะคะ เที่ยวนี้นะเจ้าค่ะ
สมาคมส่งเสริมสตรี
ตานตวยกั๋นนะครับ เถิงเวลายามเดือนสี่เป็ง ประเพณีบำเพ็ญเปิ้นตานข้าวใหม่ เดือนสี่เหนือเป๋นเดือนสองใต้ จะได้ตานข้าวใหม่ดังไฟหิงนา เจ้าเป๋นประเพณีสืบทอดกั๋นมา คนเหนือล้านนาถือศาสนาพุทธ เฮาเป๋นเยาวชนบ่หื้อมีสิ้นสุด ศาสนาพุทธเฮาได้เจื้อในธรรม เฮาเป๋นเยาวชนเป๋นคนยุคใหม่ คนใหญ่บ่บอกไว้ก็บ่ได้ฮู้จ๋ำ เป๋นประเพณีของดีสืบนำ เฮาคนรุ่นหลังนี่ควรฮักษาไว้
เจ้า จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษานะเจ้าอ้าย
แม่น ต้องนำเอาไปตานหื้อสัวพระเจ้า กตัญญูกตเวทิตาคุณ บ่ลืมบุญคุณ เตวดาตี้ฮักษาผ่อเฝ้าพร้อมกับพระเจ้า พระคุณแผ่นดินได้ทำกิ๋นตึงหมด พระแม่โพสพตี้ได้จดจ๋ำ
นับถือศาสนาเป็นที่จังตีเปิ้งศาสเมินโคภาพรบาษา
เมินนักแก่แล้วน้องเนาะ
ถูกต้องความเชื่อของคนล้านนา ศาสนาคือห้องกาสาวพัดนับถือศาสนาเป็นข้อปฏิบัติผู้จักยืนยัดในข้อศีลธรรม สอนฮือเฮาอย่าได้ประมาทสอนฮือละอายต่อบาปต่อกรรม เพราะคำสอนองค์พุทธธรรมอยู่สามัคคีนำบ่มีการเดือดร้อน